ใครจะรับก้อนใหม่พี่พิมพ์ได้เลยยืดสีแขนสั้นเกรด A นะคะ Lady Round Neck T-shirt A Grade ค่ะ ยืดสีแขนสั้นนะคะยืดสีแขนสั้น
A Grade
เกรด A ค่ะโปรเหลือ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะพี่โปรเหลือ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะพี่ราคาปกติ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลจำนวนจะได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ตัวบวกค่ะพี่ค่ะบวกค่ะคือได้เกินห้าร้อยแน่นอนพี่เพราะว่าขนาดงานขนาดงานของผู้ชายนะคะกระสอบผู้ชายเสื้อยืดแขนสั้นผู้ชายร้อยโลยังได้ห้าร้อยกว่านะคะเออกำลังรอสัญญาณนะพี่นะแป๊บนึงนะ
งาน สัญญาณอีกแล้ว
รหัส ซี เอฟ ก้อนใหม่ค่ะพี่ค่ะรหัส ซี เอฟ ก้อนใหม่ โอ เค สองเก้า เท่ากับจำนวนค่ะรหัส ซี เอฟ ก้อนใหม่ โอ เค สองเก้า เท่ากับจำนวนค่ะพี่ วันนี้คือเอาต้นทุนไปแบบตัวละวันนั้นเราเปิดได้เท่าไหร่วะเราเราได้นับไหม
น่าจะเยอะ
ไม่อุ้ยหกร้อยค่ะหกร้อยสามสิบตัวค่ะรีวิวเปิดได้หกร้อยสามสิบตัวพี่รีวิวเปิดได้หกร้อยสามสิบตัว
เยอะมาก
ตัวละห้าบาทเอาไป
ห้าบาท
ถูกมากๆเลยนะคะแล้วได้งานเบอร์หนึ่งเกรด A ด้วยค่ะพี่คะได้งานเบอร์หนึ่งเกรด A ด้วยนะรหัส ซี เอฟ ก้อนใหม่นะคะโอเคสองเก้าเท่ากับจำนวนค่ะ
สวยนะงานใหม่กริบเลย
รีดเพิ่มค่าบริการในการรีดเพียงกระสอบละหกร้อยบาทค่ะค่ารีดถูกมากๆเลยนะคะ
หกร้อยบาท เกรดเอนะลูกค้า
เกรด A ค่ะจำนวนได้เยอะมากเลยพี่จ๋าจำนวนได้เยอะมากเลยจำนวนเยอะมากๆ
กระปุก
ยืดสีแขนสั้นเกาหลีค่ะพี่มีโปโลปนบ้างนะคะสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นงานแฟชั่นเกาหลีเลยนะแฟชั่นเกาหลี
จำนวนเยอะแบบ
เยอะเยอะ
ตกตัวห้าบาทลูกค้า
ตัวละห้าบาท
แบรนด์มีออก
สามพันสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่หนึ่งร้อยกิโล หนึ่งร้อยกิโล ราคาต่ำกว่าทุนหนักมากค่ะพี่เราต้องการเคลียร์สต็อกจริงๆใครซื้อได้ตอนนี้ก็คือดีใจมากนะคะเพราะราคาที่พี่ซื้อณตอนนี้พี่ดิวโรงงานพี่ก็ไม่ได้ราคานี้จริงๆนะคะไม่ได้แน่นอนพี่เป็นราคาที่เราขายต่ำกว่าต้นทุนแบบหนักมากๆเลยนะคะใครอยากจะรับกี่กระสอบนะพี่นะรีบเลยค่ะพี่รีบเลยน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลนะคะพี่ค่ะน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลค่ะ น้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลค่ะ ก้อนรีวิวก้อนนี้นะคะก้อนรีวิวก้อนนี้รอเรือวอแหวนหนึ่งหนึ่งสองค่ะรอเรือวอแหวนหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
อาดิดาส
ใครจะรับก้อนนี้นะคะรอเรือวอแหวนหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสอง เคลียร์จัดหนักเลยลูกค้า สีสดเลย
ยืดสีแขนสั้นเกาหลีพี่ยืดสีแขนสั้นเกาหลีค่ะ เห็นไหมเห็นไหม
สวยมาก
รอเรือวอแหวนหนึ่งหนึ่งสองพี่ก้อนนี้นะคะ
นี่ตรงครบไม่
ไนกี้ทรงครอปแฟชั่นค่ะ เบอร์หนึ่งเกรด A ค่ะพี่เบอร์หนึ่งเกรด
จ็อบ
A หกร้อยตัวบวกค่ะพี่ค่ะหกร้อยตัวบวกค่ะ
งานเดสก์ท็อป
ทรงคือดูได้เลยว่าเขาออกสไตล์ตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่แล้วก็ได้พวกงานที่เป็นคอปกโปโลนะคะคือเป็นงานงานสไตล์แฟชั่นเกาหลีเลยพี่นะยืดสีล้วนๆ
จุกริ้ว
ต้นทุนราคาถูกค่ะพี่ต้นทุนราคาถูกค่ะ แบรนด์นี้ออกเยอะนะ ใครจะรับรีบแจ้งได้เลยค่ะพี่ The Not
เดอะน็อต
The Not Fake แบรนด์ออกดีมาก โอ้
โปโล
โห ตกเฉลี่ยตัวห้าบาทพี่เอาไปคัดเอาไปแยกเอาได้เลยค่ะ
สวยมาก สะอาดมาก
เอาไปคัดเอาไปแยกได้เลยค่ะพี่หาใครจะรับก้อนใหม่นะคะใครจะรับก้อนใหม่โอเคสองเก้าเท่ากับจำนวนพี่ใครจะรับก้อนใหม่โอเคสองเก้าเท่ากับจำนวนนะคะ ร้อนเลยอ่ะ
ลมไม่มีเลย
อืม สามพันสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่หาสามพันสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สวยมาก
รหัสอื่นเริ่มทยอยหมดนะคะลูกค้าท่านใดที่ไม่อยากดูไลฟ์ไม่อยากรอไลฟ์นะคะเคยซื้ออยู่แล้วหรือว่าเห็นรีวิวเก่าอยู่แล้วของรายการนี้นะคะพี่พิมพ์รหัส ซี เอฟ ได้เลยพี่พิมพ์รหัส ซีเอฟ
จระเข้
ได้เลย
ลาคอส
รอเรือวอแหวน หนึ่งหนึ่งสองค่ะก้อนนี้
หนึ่งหนึ่งสองเราเรียกว่าหนึ่งหนึ่งสองแต่แบบดี
สกรีน
ยืดหูผู้หญิงแล้วครับ ต้นทุนถูก
ดูไปเรื่อยๆดูครับ
เสื้อยืดผู้หญิง
เนี่ยงาน crop แบบแฟชั่นนะดูดิ จำนวนมันได้เยอะด้วยเป็น จี ยู
ได้หลากหลายแบบเลยครับ
ใช่คือเสื้อผ้ามีแต่ว่ามันไม่ได้เยอะมากนะคะส่วนใหญ่ก็คือแขนสั้นอุ้ยมีงานอันนี้ด้วยเขาเรียกว่าเดินป่าไหม
ไปสั้นจริง
ซี เค
ซี เค เนี่ยพอปกก็สวยนะโปโลแขนสั้น ก้อนนี้เราเรือวาแหวนหนึ่งหนึ่งสองนะคะ ก้อนใหม่โอเคสองเก้าเท่ากับจำนวนค่ะ บางรหัสอาจจะไม่ได้เปิดนะคะบางรหัสตอนนี้หมดนะคะพี่ เขาเรียงผ้ามาดีมากเลยนะเรียงผ้ามาเป็นแถวเป็นแถวนะคะผ้าผ้ามันก็เลยแบบ เหมือนมันไม่ค่อยยับอะผ้าเขาเรียงมายาวๆยาวๆอะเรียงเรียงมาดีค่ะเรียงมาดี
ดิกกี้
แบรนด์ออกเยอะดีค่ะพี่ใครจะเอาก้อนใหม่ก็พิมพ์ได้เลยนะสุดคุ้มค่ะพี่ค่ะเฮ้ยครบน่ารักมาก
ยูนิโคล
เนี่ยดูเขาเรียงผ้ามาดิมันก็เลยแบบดูแบบเออเขาเรียงมาทีละทีละทีละตัวทีละตัว
ยูนิโคล
รีบๆแบนๆนิดนึง เออเนี่ยพี่ดูเขาเรียงผ้ามาได้งาน crop แฟชั่นด้วยนะ ครับเรียงมาดีมากค่ะพี่
อันนี้แบรนด์ไอ
เกี่ยวเกี่ยวเลย
อ่า เป็นแบบคล้ายๆ mini dress นะ อุ้ยแบรนด์ฉ่ำอ่ะเนี่ยดูดิซาร่า แบรนด์เยอะมากเลย ปักพวกงานแบบงานสกรีนงานปักอะไรพวกนี้ก็มีออกนะคะพี่
ยูนิโคล
แบรนด์ออกดีมากค่ะก้อนใหม่ใครจะเอารีบพิมพ์นะ เบอร์หนึ่งที่เบอร์หนึ่งเกรดเอพี่อืมดูดิสวยๆงั้นเลยอ่ะรีดอย่างเดียวพอแล้ว เนี่ยดูงานครบดิ รีดอย่างเดียวพี่
สองสามสามห้าตัวร้อย
ขำๆนะ
กำไรนี่ห้าตัวร้อย
ตกเฉลี่ยตัวละห้าบาทนะ
กำไรว่าเท่าไหร่วะ
ถ้าไปเอาไปแยกกันเลยตัวไหนสะบัดไม่ไหวขอผ่านแล้วกันนะ เยอะมากค่ะพี่หาเยอะมาก
ดี เค เอ็น วาย
ไปดูดูผ้า
อัพมาอย่างดี
ก้อนรีวิวไม่รวมส่งค่ะพี่ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
รอสัญญาณ มาแล้ว
ลดราคาต่ำกว่าทุนแล้วจ้ะพี่จ๋า
ถูกมากแล้วครับลูกค้า
ถูกมากๆแล้วจ้า ถ้าพี่ให้รวมส่งหนูต้องขอเป็นราคาปกตินะคะหกพันเก้า สินค้าจากราคาโปรโมชั่นไม่รวมค่าจัดส่งนะคะก้อนรีวิวก็ได้ทุกตัวเห็นทุกตัวที่อยู่ในกระสอบค่ะ หรือไม่พี่จะรับก้อนใหม่ก็ได้นะคะโอเคสองเก้าเท่ากับจำนวนค่ะก้อนใหม่ สินค้าจากราคาโปรโมชั่นลดราคาไม่รวมส่งค่ะพี่ทุกรายการจ้ะ รีวิวรอเรือวอแหวนหนึ่งหนึ่งสองนะ ก้อนใหม่โอเคสองเก้าเท่ากับจำนวนจ้ะอืม
เมาเทน
มีสะบัดปวดแขนเลยเนี่ยหกร้อยกว่าตัวเยอะจริง
แขนจะหลุด
สัญญาณมายัง สัญญาณมาแล้วยัง
ตัวนี้แก๊ปนะลูกค้า
สัญญาณมาแล้วพี่ดำ
แบรนด์ออกดี
พี่ลืมเปิดเป็น ห้าจี ไงลืม
สปริน
เหมือนมันที่มันลบไปเลย
ฮะ ไม่ไม่ไม่นี่ไงมาละ มาละ
แล้วก็เป็นช่วง
อืม
มันทางนี้ยังไม่ถึง มันจะอาจจะเป็นที่เหมือนกัน
มาแล้ว
พี่ลืมเปิดเป็น ห้าจี
มาอยู่ใกล้ไฟนะ
จริง
กระสอบเดียวน่าหลากหลาย
ออกเยอะมากค่ะหกร้อยกว่าเปิดรอบที่แล้วได้หกร้อยสามสิบตัวพี่ ก้อนใหม่โอเคสองเก้าเท่ากับจำนวนจ้ะ ก้อนใหม่โอเคสองเก้าเท่ากับจำนวนค่ะ ก้อนรีวิวรอเรือวอแหวนหนึ่งหนึ่งสองจ้ะ
ช่วงนี้สุดท้ายก็เปิดที่เจอ
กระสอบเบอร์หนึ่งเกรด A นะคะน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลค่ะ เบอร์หนึ่งเกรด A หนึ่งร้อยกิโลค่ะ
สวย
เขาเรียงผ้ามาแบบเป็นแถวเป็นแถวเลยนะ เป็นเป็นเออเออก็พับเรียงมาเป็นตัวเลยนะดีมากเลยอ่ะ แบรนด์ฉ่ำๆที่มีทั้ง crop มีทั้งแฟชั่น เนี่ย
จี ยู เอส เอส
Yes
ลาคอร์ด
เออแบรนด์เยอะมากเลย
มันคูเปอร์ลีคูเปอร์ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่
จีออนดัน
อาจจะไม่ได้ยกทุกตัวนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะพี่นะ สวัสดีค่ะพี่ อุ้ย ลายสวยอ่ะ โอ้สวยมากเลยอ่ะ
มาจากตัวนี้ดูได้เลย
งาน crop ก็น่ารักนะ
สกรีน
เนี่ยดูดิมีงานลูกไม้ปนก็สวยนะ มีเสื้อยืดสีแขนสั้นยืดสีแขนยาวเอ่อพาเสื้อกั๊กพาก้าค่ะพี่แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวต้องดูหน้าร้านแป๊บนึงนะคะถ้าถ้ามีเวลาว่างก็เดี๋ยวจะทยอยเปิดเพิ่มให้ค่ะ บางรหัสไม่ได้เปิดนะคะบางรหัสหมดแล้ว บางรหัสลูกค้า ซี เอฟ ตั้งแต่ตอนที่ลงโพสเลยค่ะพี่ ป้ายห้อย deadstock สวยอ่ะ เนี่ยดูดิ งานใหม่งานใหม่งานสะอาดมากเลยพี่เนี่ยดูดิบางตัวนะกูไม่ได้ยกนะเนี่ยโยนออกไปนี่แบบ
เกรดเอ
เออ
พรีเมียม
เบอร์หนึ่งเกรด A นะคะ เบอร์หนึ่งเกรด A หมดแล้วไม่มีเติมเพิ่มแล้วนะพี่อันเนี้ยหมดแล้วก็คือหมดเลยจ้ะ หมดแล้วหมดเลยค่ะที่บางตัวไม่ได้ยกนะพี่ดูนะเนี่ยพวกแบรนด์เยอะมากเลยอันเดอร์อะไรพวกนี้ค่ะ
มิกกี้ลูกค้ายังสวยเลยตัวนี้
แล้วก็ M L V
ตกเฉลี่ยตัวหนึ่งตัวละประมาณห้าบาทพี่ถูกมากค่ะพี่หายืดสีนะคะยืดสีแบรนด์ฉ่ำๆนี่ เอช แอนด์ เอ็ม เนี่ยแบรนด์ฉ่ำๆนี่ป้ายห้อย deadstock เลยดูดิ
สัญญาณ
รอสัญญาณ
ก็มาดิครับ
โอ้ยมาดิ
เราสัญญาณกันมาดิ สวัสดีครับลูกค้า มาต่ออีกรอบหนึ่ง ได้ยินเสียงหรือเปล่าลูกค้า
มาแล้วมาแล้ว
มาต่ออีกรอบนึงลูกค้าเมื่อกี้มันหลุดไป
อันนี้อย่างเดียว
มาต่อกันรอบสองลูกค้า นี่สัญญาณไม่ดีนะ
เมื่อกี้เน็ตมันหลุดค่ะพี่ขอโทษที
เน็ตไม่อำนวย
อืมเห็นไหมอำนวย
มาต่อกันรอบสองลูกค้า นี่สัญญาณไม่ดีนะ
เมื่อกี้เน็ตมันหลุดค่ะพี่ขอโทษที
เน็ตไม่อำนวย
เมื่อกี้เน็ตหลุดพี่ มาใหม่ไลน์นี้นะคะพี่ฟิล์มชัดแล้วใช่ไหม พี่ฟิล์มชัดแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
พอพี่ทำไอ้วันนั้นน่ะสองสามเก้าอ่ะที่ว่าที่ว่าตรงนั้นอยู่ไหนอ่ะอยู่ในกระสอบด้านหลังเหรอ
สองสามเก้า
เออ เป็นยาวๆตรงนั้นที่วางซ้อนไว้อ่ะ
ไปเลย
ไม่โอเคนี่แหละ อยู่ด้านหลังปะ
สองสามเก้าอยู่ด้านหลัง
เออสองสามเก้าจีอ่ะเอามาด้วย
ตั้งอยู่ข้างนอกอะตั้งอยู่ข้างนอก
สองสามเก้าจีอ่ะ Adult Winter Cardigan อ่ะ
มาต่อกันรอบสองลูกค้า
ต่อนะคะเมื่อกี้เน็ตหลุดพี่ขอโทษที
มาต่อกันนะลูกค้านะวันนี้ Uniqlo นะลูกค้า เสียงชัดนะลูกค้า
เสียงชัดนะคะพี่เสียงชัดนะ อ่าเสื้อยืดแขนสั้นอยู่นะเสื้อยืดแขนสั้นอยู่นะคะ
สีแขนสั้นรวมสี
ยืดสีแขนสั้นค่ะมีโปโลปนประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์นะคะพี่
ตัวนี้มาดีนะลูกค้า ชัดไหมชัดไหม
ชอ
มาดีมาดี นี่สวย
ก้อนนี้เราเรือวาแหวนหนึ่งหนึ่งสองนะคะ
หมี
ก้อนใหม่โอเคสองเก้าเท่ากับจำนวนค่ะพี่ ยืดสีแขนสั้นนะคะยืดสีแขนสั้น ไม่ไม่มีเสียงค่ะพี่ปิ่น
มีไหม ไม่ใช่เสียง
มีเสียงไหม
หมี
มีเสียงไหม โอเคมีเสียงไหมโอเคมาละ ยืดสีแขนสั้นนะคะยืดสีแขนสั้น
ฟรอนต์ฟรอนต์ น้ำปากลูกค้า มิกกี้
แบรนด์ออกเยอะมากค่ะพี่จำนวนเยอะด้วยหกร้อยตัวบวกค่ะ หกร้อยตัวบวก
เบอร์หนึ่งเกรดเอนะลูกค้านะ
กระสอบเกรดเอค่ะพี่กระสอบเกรดเอ เหลือสามพันสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่คะหมดแล้วหมดเลยพี่หมดแล้วไม่มีเติมค่ะหมดแล้วหมดเลยค่ะพี่หมดแล้วไม่มีเติมค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยก้อนใหม่โอเคสองเก้าเท่ากับจำนวนค่ะพี่หกร้อยตัวบวกค่ะเบอร์หนึ่งเกรด A หกร้อยตัวบวก เบอร์หนึ่งเกรด A พี่
สกรีน
สกรีนเยอะแบรนด์ฉ่ำ ได้งานหลากหลายพี่งานหลากหลาย เกาหลีเกาหลีและที่สำคัญคือเขาเรียงผ้ามาค่อนข้างดีค่ะ
งานได้ท็อป
กลับด้านเก็บกลับละเขาเรียงผ้ามาดีค่ะพี่ มีทั้ง crop แฟชั่นนะมีทั้งสไตล์ที่เป็นแบบแนวตัวใหญ่นะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูกันอีกสักนิดนึงนะคะให้ดูกันอีกสักนิดนึง
งานถือว่าสะอาดเลย
มีหลายตัวที่ไม่ได้ยกเนี่ยก็เป็นพวกแบบงานป้ายห้อยก็มีนะอาจจะไม่ได้ยกหมดทุกตัว เนี่ยพี่งานป้ายห้อยมีอีกแล้วนี่ด้านล่างนี่นี่ อาจจะไม่ได้ยกหมดนะ crop แฟชั่นก็มีพี่
ตัดให้
เนี่ย รอเรือวอแหวนหนึ่งหนึ่งสองพี่ก้อนนี้นะ หมดแล้วหมดเลยค่ะพี่หมดแล้วหมดเลยแบรนด์เยอะค่ะ ใครที่อยากซื้อเอาไปขายเอาไปเติมร้านนะคะ อ่ะอีกสักนิดนึงพี่ฟิล์มตัวด้านล่างมา นี่ น่ารักน่ารักมากดูดิ นี่ดูดิ เนี่ยดูงาน crop ที่น่ารักมากเลยอ่ะ ใช่ใช่ งานป้ายห้อยได้เยอะอยู่นะ โอเคสองสามโอเคศูนย์สองเก้า A ศูนย์สองเก้า A ค่ะ ศูนย์สองเก้า A ค่ะ
อาดิดาสสกรีนเต็มๆงานได้ท็อป
นี่กลับด้านนะขอผ่านนะคะ ผ้าสะอาดเลยค่ะ โละแบบว่าไม่เก็บเลยค่ะพี่ไม่เก็บค่ะปล่อยเลยค่ะ อู้สวยอ่ะ ผ้าสวยอ่ะ
นี่สามารถ
สวยมากเลย อีกเยอะเลยอ่ะอ่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเปิดสองสามเก้า G นะคะ Adult Winter Cardigan นะคะเป็นกระสอบที่ เป็นกระสอบที่เราตัดรีวิวนะคะเดี๋ยวเอาให้ดู โอเคสองสามเก้า G นะคะ Adult Winter Cardigan ใครรอมา อ่ะ ใส่เลยค่ะ โอ้โหดูพี่หยิบมา ฟิล์มฟิล์มใครทำของพี่ โอ้ไม่ดูพี่เลย
ใช่
โอ้แต่ละคน
มีการใส่คืนด้วยนะ
เออ
ขอใช้พื้นที่สักครู่นะลูกค้า
ก้อนต่อไปโอเคสองสามเก้า G ค่ะ เยอะมากค่ะที่หกร้อยตัวบวก หกร้อยตัวบวก อืม อืมเอามาเลยค่ะสองสามเก้า G